สวัสดีครับ วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำแอปพลิเคชัน Merge Object Viewer นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการใช้ เอ อาร์ นะครับ อันดับแรกเราติดตั้งลงมาในเครื่องของเราก่อนนะครับ รอสักครู่หนึ่งเมื่อเปิดได้แล้วนะครับ เราก็จะเห็นหน้าจอของแอปเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีการแบ่งเป็นหมวดหมู่หลายอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สถาปัตยกรรมนะครับ ศิลปะอียิปต์โบราณนะครับ ไดโนเสาร์อะไรต่างๆครับ เราชอบอันไหนเราสนใจไหนก็สามารถกดเข้าไปดูนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติผมชอบระบบสุริยะผมกดเข้าไป ดู ดวงอาทิตย์นะครับ โดยเราจะใช้แอปของเราส่องไปที่กล่องนะครับ ซึ่งเราเรียกว่ากล่อง merge cube นะครับ ส่องไปปุ๊บมันก็จะเกิดเป็นภาพสามมิตินะครับ เป็น เอ อาร์ ขึ้นมา อย่างอันนี้จะเป็นดาวนะครับ ดาวเสาร์นะครับ อันนี้เป็นดาวเสาร์นะครับ อันนี้จะเป็นไดโนเสาร์อ่าไดโนเสาร์นะครับ ก็เราสามารถหมุนกล่องไปในทิศทางต่าง เอ อาร์ ก็จะหมุนไปตามเราด้วยนะครับ อย่างนี้จะเป็น ปลาวาฬนะครับ ปลาวาฬ อันนี้เป็นโลกหรือว่าการแบ่งส่วนประกอบของโลกของเรานะครับ ก็น่าสนใจมากนะครับ ลองโหลดมาเล่นดู นะครับ สวัสดีครับ